ห้า ข้อดี เปิดบัญชีลงทุนหุ้นกับ SCBS หนึ่ง. เปิดบัญชีง่ายผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ไม่ต้องส่งเอกสารอนุมัติไวใน สิบห้า นาที สอง. ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการซื้อขายหุ้น สาม. เปิดบัญชีครั้งเดียวลงทุนในทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม และตราสารหนี้ สี่. มีบริการ Smart Advisor หรือ Stock Radar Premium ให้ใช้งานฟรี ห้า. รับ Easy Point คูณ สอง เมื่อลงทุนหุ้นไทย ตราสารอนุพันธ์ หุ้นต่างประเทศผ่านระบบออนไลน์ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเปิดบัญชีวันนี้ได้เลย
สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear next week รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ถัดไป ว่าจะออกมา bull หรือว่า bear ตามสไตล์ของเรานะครับ สั้นๆ ง่ายๆ กระชับกระชับได้ใจความครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็มาพบกับทางด้านของพี่หยองเอกภาวินนะครับ ที่จะมาช่วยวิเคราะห์ตลาดนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีพบครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับผม
ครับผมนะครับแม่พี่หยองนะครับก็ เห็นฉากพี่อ๋องแล้วนะครับ แดงๆแล้วเรื่อเรื่อแบบนี้เนี่ยก็
ครับ อืม
เข้ากับตลาดนะครับในตอนช่วงนี้พอดีเลยนะครับพี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโหต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเรานี่กระอักเลือดเลยนะครับพี่โหลงไปหนักมากนะครับก็คือเปิดตลาด
ครับ อืมๆ ครับ ครับ
เปิดตลาดเปิดสัปดาห์มาปุ๊บเนี่ยตลาดก็เรียกได้ว่าลงเนี่ยทุกวันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นการหลุดนะครับทางด้านของ
อืม ๆ ครับ
แนวรับนะครับสำคัญทางจิตวิทยาก็คือ หนึ่งพันหกร้อย จุดก็คือหลุดไปแบบ หลุดแบบสบายๆเลยพี่หลุดแบบไม่มีอะไรรองรับเลย
อืม <chuckles> อืม ๆอา
นะครับพี่แล้วก็
อาครับผม
ครับผมแล้วก็อีกแนวนึงก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับที่พี่หยองก็เคย บอกไว้นั่นนี่เหมือนกันนะครับว่าก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ที่ต้องลุ้นกันก็ปรากฏว่าก็ยังหลุดต่ออีกนะครับพี่แล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะครับดูแล้วช่วงปลายสัปดาห์เองเนี่ยก็อาจจะมีแรงฮึดกันขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ดูแล้วอาจจะยังดูไม่ค่อยไม่ค่อยไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้พี่หยองต้องรบกวนถามพี่หยองแหละนะครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับมองตลาดเป็นอย่างไรครับพี่มีโอกาสที่จะเด้งกันขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นการเด้งนะครับแล้วขึ้นไปได้ต่อหรือว่าเด้งแล้วเพื่อลงต่อนะครับอันนี้พี่หยองมองยังไงครับพี่
อือๆ อืม ครับ ก็ มันก็ มันก็ลงจากที่เรามอง มอง Bear มาตลอดนะ สามถึงสี่
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย อ่า จริงๆ คือตอน ตอนต้นรายการน่ะ อยาก อยากจะให้ทีมงานช่วยย้าย ย้ายฝั่งพี่ไปไป Bull ไป
ครับ
Bull บ้าง เออ นะครับ อันนี้พบมา
<chuckles>
Bear บ้างอย่างเงี้ย เออซึ่งก็พี่ว่ามันลงมา
ครับ
มันลงมาดูแล้ว อ่า ก็จริงๆ จริงๆแบบความจริงเราอาจจะไม่ลงแรงขนาดนั้น แต่มันมีประเด็นเรื่องกลุ่มปตท.ไง
อืม
ที่แบบว่าทางภาครัฐขอให้
อืมครับ
ขอให้ช่วย ช่วยหน่อย เออ นะครับ ไม่รู้จะเรียกยังไงดี
ครับ
ผม เออ ขอความร่วมมือนะครับ
ขอ อ่าขอความร่วมมือประมาณ นั้นคือคือ
ขอความร่วมมือ
คือคือต้อง
<chuckles>
คือ คือต้อง ต้องเน้นคำแรก คำแรกตัวโต ตัวโต ๆ ตัวหนัก ๆ ที่ว่าขอ
เออเออ
ขอความร่วมมือ
อืม เออ ๆ ใช่ ๆไม่ได้บังคับนะ
<chuckles> ครับ
เออ แต่แต่ขอเออ
ถูกต้องครับแต่ขอ
ขอเถอะนะครับ
ความร่วมมือ
อืมนะครับอืม
<chuckles> ครับ
ทั้งแบบตัวกำไรส่วนเกินนะ เอ่อ ที่เป็นจำนวนเงินเท่าไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ
อืมครับพี่ ครับ
ของทั้งโรงกลั่น แล้วก็โรงแยกก๊าซนะครับอืมก็ช่วยเจียดเงินมาหน่อย
อืมครับพี่
เออ เจียดเงินมาหน่อยนะครับ
อืมเจียดสักนิดหนึ่ง
มันก็เลยนั่นแหละ โอ้โฮ เห็นไหมครับ กลุ่มปตท. แบบ โอ้โฮลงแบบ
ครับ อ้าวไม่ ไม่
ระเนระนาดเลย
ลง ลงไม่นิดเหรอครับพี่ <chuckles>
เออ เออ โอ้โฮ นะครับ
ลงไม่นิดใช่ไหมครับคือเจียดเงิน
อืม
เจียดเงินนิดหนึ่ง
ก็
แต่ลงไม่นิด
อืม คิดว่าถ้าไม่มีประเด็นเนี้ยมันคงไม่แบบ
ครับ
ไม่ลงแบบขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
อืม ครับ
คือ คือก็มอง เจ็ดสิบห้า ปิ๊บ เฟดขึ้นใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่า ถือว่าแรง
อืม
แล้วก็บรรดาธนาคารกลางก็ขึ้น
ครับ
อ่า ซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนมันรอดูผลของ ของเงินเฟ้อว่าจะชะลอหรือยัง ถูกไหม ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาดูก่อนนะครับ ตลาดมันลงมาสะท้อนพอสมควรแล้ว ดูแล้ว อ่า มันก็บวกกับมูลค่าที่แบบตอนนี้เซ็ตประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มาพบ คือถ้าอิงกับ earning ในปีนี้นะ
ครับ
ประมาณ เก้าสิบหก บาทต่อหุ้นเนี่ย มันก็
อืม
เทรด พี อี สิบหก เท่ากว่าๆ ก็ถือว่า ถือว่าไม่ได้แบบ แพงแบบเทรด พี อี สูงขนาดนั้นนะ และยิ่งถ้าแบบไปเทียบ earning ในปีหน้านะครับ อยู่ประมาณสัก เอ่อ ร้อยห้า ร้อยหก อะ พี อี ตอนนี้มันประมาณ สิบห้า เท่าอะ หรือต่ำกว่าละนะครับ ดูแล้วมันก็เริ่มมีมูลค่าน่าสนใจ เพราะนั้น
ครับ อืม
พี่ขอ พี่ขอแหวกแล้วกัน เออพี่ขอแหวก
ครับ อืม
คือ บู บูไปเลย
อืม Bull ครับพี่ครับ
นะครับเออ ขอเป็นครั้งแรกในรอบ
อา
สี่ สัปดาห์
ครับผม
อืม ที่มองแมมาตลอด แล้วมาลงมาแล้วไง ถูกไหมเออ
อืม
เพราะนั้นเรามองเราก็ต้อง
ครับพี่
ต้องมองไปข้างหน้าอีกทีนึง
อืม
ข้างหน้าพี่ขอ แหวกนะครับแหวก
ครับ
ตัวมติของตลาดที่แบบ
อืม
โซเชียลหูข่าวลบเต็มไปหมดเลยนะครับเออแต่พี่ว่าจากเนี้ย
ครับ
downside ไม่เยอะละ เออพี่ว่าสมควรในจุดที่แบบเราจะลุยช็อปละนะครับอืมก็
ครับผมอืม
เชื่อว่า อ่าถ้า เครือปตทมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะเออที่แบบขอความร่วมมืออย่างเงี้ยอืมนะครับแล้วก็โอเคพอแบบ
ครับ ครับ
อ่าให้ความร่วมมือหน่อยแต่แบบไม่ได้กระทบกำไรอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็เอ่อ ดอกเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็รอดูเลขเงินเฟ้อ
อืม
ว่าจะชะลอไหมตลาดน่าจะมีความหวังนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องมูลค่าที่ดูน่าสนใจนะครับเอ่อพี่ว่า
ครับ
ต่างชาติไม่ได้ขายนะมันมันแค่ขายในกลุ่มปตท.อะสังเกตดูสิถูกไหมเออกลุ่มอื่นมันแบงก์อย่างเงี้ยมันก็ยังแบบไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้น
อืม ครับๆ อืมใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อพี่ว่า น่าเป็นโอกาสมากกว่าเพราะฉะนั้นพี่ขอมองไปข้างหน้าแล้วกันว่าเป็น Bull
ครับ
เดี๋ยวพี่ขอเป็น Bull แล้วกันนะครับก็รับแถว
อืม ครับผม
แถวประมาณเอ่อหนึ่งห้าศูนย์ลงไปอ่ะมันจะมีหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสองศูนย์อย่างเงี้ยแต่เนื่องจากเรามองภาพรวมทั้งสัปดาห์นะครับ
ครับ
อาจจะมีแบบเหมือนกับว่าเอ่อยังไม่ได้ฟื้นชัดนะแต่ว่าจากเนี้ยพี่ขอมองมองเป็น Bull แล้วกันอาจจะต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้าเลยก็ได้นะครับแต่เริ่มก่อนเดี๋ยวไงอัปเดตกันอีกทีนึงครับผม
อืม อืมครับ อืม ครับผม นะครับอา
อืม
อะ อันนี้ก็พี่อ๋องมองว่า อะ สัปดาห์หน้านะครับ แหวกเลยนะครับพี่ แหวกทางด้านของ
อืมแบบเลยสวนเลยสวนเลยอืมครับ
อ่า สวนเลยนะครับ สวนทางด้านของ อ่า มุมมองตลาดไปเลยนะครับว่า น่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ
อืม
อ่า ก็มองทางด้านของจุดที่น่าสนใจนะในการเข้าซื้อคือแถวๆสักบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนาะพี่เนาะ แล้วก็
อืมอืมครับ
อีกแนวหนึ่งก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้ว แล้ว อ่า ถ้ามองกรอบบนนะครับพี่มองว่าน่าจะขึ้นไปได้ถึงบริเวณตรงไหนครับ
กรอบบนเหรอกรอบบนก็เอาเบาๆก่อนแล้วกันนะขอย้อนมาประมาณเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ก่อน
อืม ครับผมอานะฮะก็
อืมถ้าแบบผ่านได้ก็ไปแบบสัก หนึ่งหกสองศูนย์อย่างเงี้ยอืมครับผม
อืม ครับผม นะฮะ ก็ นะฮะ ก็จากเดิมที่ หนึ่งพันหกร้อย เป็นแนวรับนะ ตอนนี้ก็เลยหลุดลงมา
อืมๆ
ก็เลย ก็ ก็ อ่า ก็เลยเป็นแนวต้าน ก็ต้องใช้จุดนี้เป็น
อืม
เป็นจุด อ่า แนวต้านแนวแรกก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับผม
มองว่าสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะบูนะครับพี่ ถ้างั้นเนี่ยพี่อ๋องมี อ่า ทางด้านของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวคำแนะนำ
อืมๆครับ
แล้วก็มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจนะครับในการเข้าซื้อบ้างครับพี่
อืมนะครับก็ซื้อตามแนวรับอะนะที่บอก ซึ่งหุ้นเนี่ยก็ แบงก์นะครับเอ่อแบงก์ดูก็ยังน่าสนใจนะครับจากที่
ครับ
มูลค่ามันมันก็ยังถือว่ายังเทรด Price per book ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ แล้วก็ดูภาพขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น Loan Growth ก็น่าจะกลับมาเติบโตได้ดีนะครับอืมก็
ครับ
อ่าถ้าแบบ ระมัดระวังหน่อย ก็เอาเป็น บี บี แอล แล้วกัน เพราะว่า บี บีแอล
ครับ
สัดส่วนสินเชื่อมันเป็น มันเป็น corporate อาจจะความเสี่ยงน้อยกว่าใน
อืม ครับ
เศรษฐกิจที่มันเป็นกังวลด้านเงินเฟ้อสูง เพราะว่าพวก
อืม
เอ่อ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ย อาจจะ อาจจะโดน โดนกระทบ แล้วก็ทำให้ K-Bank เนี่ยมันมีความกังวล เพราะว่าสัดส่วนสินเชื่อมันเน้นไปที่ เอส เอ็ม อี มากนะครับ อืมก็เอา
อืม
safe safe หน่อยเป็น บี บี แอล แล้วกันมูลค่าก็น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า หรือว่าจะเป็นพวกท่องเที่ยวเนี่ย ก็ดูแล้วแข็งกว่าตลาดนะ เออ นะครับถ้าดูลงก็อาจจะแบบเหมือนแบบมีแรงซื้อเข้ามา
ครับ
แล้วก็ เอ่อ มาตรการของสบคเนี่ย มันก็เหมือนแบบช่วยผ่อนคลายให้ อ่า มีการเข้าประเทศเนี่ยนะครับ โดยแบบง่ายขึ้น หรือว่า เอ่อ จะมีมาตรการกระตุ้นการเที่ยวในประเทศให้แบบบริษัทเอกชนสามารถลดหย่อนภาษีได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุน อืม นะครับก็โรงแรมก็ได้นะ
ครับ
เซ็นเทล เอราวัณ อย่างเงี้ย มิ้นท์ อย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็น
ครับ
เอ่อ ตัวใหญ่หน่อยก็จะเป็น เอ โอ ที ดูแล้วก็
ครับผม
เอ่อ น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ดูแล้วมันน่าจะแข็งแกร่งกว่าตลาด
อืม
อันนี้เอาตัวแบบ
ครับ
เน้นๆหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าเป็นแบบเหมือนแบบพลังงานโรงกลั่นปิโตรก็โดนประเด็นที่เราคุยกันเนาะ
อืม
อืม นะครับ
ครับ
หรือจะเป็นอย่าง เอ่อ ตัว ตัวค้าปลีกมันก็อาจจะกระทบแบบกำลังซื้อผู้บริโภคเป็นยังไงเงินเฟ้อสูงขนาดนี้อย่างเงี้ยนะครับ เอาตัวที่มันแบบคือแข็งๆหน่อยละกัน ก็จะเป็นแบบแบงก์กับตัวเน้นไปที่กลุ่มพวก เอ่อ reopening หรือว่าท่องเที่ยวละกัน อืม ครับผม
อืม ครับผมนะครับ อ่า นะฮะ ก็ อ่า อันนี้คือทางด้านของหุ้นแนะนำนะครับที่พี่อ๋อง
อืม ครับ
นะครับเลือกมานะฮะให้กับทางด้านของนักลงทุนนะครับใน
อืม
มุมมองนะครับที่มองว่าตลาดนะครับ เซ็ต Index นะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะ
อืม
ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มองเป็น bull นะครับก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่หยองก็มองทางด้านของแนวรับนะครับในสัปดาห์หน้าเอาไว้นะครับที่แนวแรกนะครับบริเวณ
อืมๆครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดก่อนนะครับแล้วก็ถัดมาก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับในการที่จะเข้าไปซื้อนะครับในการลงทุนในตอนช่วงนี้ที่ตลาดนั้นมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มองทางด้านของกรอบบนแนวต้านเอาไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดเป็นแนวแรกก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะครับก็แนะนำให้ซื้อนะครับที่บริเวณแนวรับอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ลองดูทางด้านของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับที่พี่อ๋องก็มองว่าทางด้านของ valuation นั้นน่าสนใจนะครับยังเทรดต่ำกว่า price to book เฉลี่ยด้วยนะครับในกลุ่มแบงค์พี่อ๋องก็แนะนำทางด้านของตัว บี บี แอล นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับแล้วก็โรงแรมนะครับที่ก็จะได้ประโยชน์จากในเรื่องของการออกมาตรการนะครับหนุนเรื่องของการท่องเที่ยวตรงนี้นะครับผมก็พี่อ๋องแนะนำทางด้านของตัว
อืม
Centel นะครับเอราวัณแล้วก็มิ้นท์นะครับรวมถึงทางด้านของ เอ โอ ที ด้วยนะฮะที่ก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้กันไปด้วยนะครับส่วนหุ้น เกี่ยวกับพวกโรงกลั่นนะครับพี่หยองก็
อืม ครับ
ยังแนะนำให้ให้ระวังกันไปก่อนละกันนะครับตอนช่วงนี้น่าจะยังได้ sentiment เชิงลบระยะสั้นตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ค้าปลีกเองก็อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องของกำลังซื้อที่อาจจะดูหดหายกันลงไปนะครับก็
อืม
คงจะต้อง เลือก selective buy กันไปก่อนนั่นเองนะครับผมอ่านะก็ถือว่าครบถ้วนนะครับในส่วนของมุมมองตลาดนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋องมากเลยนะครับที่มาช่วยวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ช่วยฟันไปเลยนะครับว่าสัปดาห์หน้านั้นน่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับก่อนจากกันไปตรงนี้นะครับทางด้านของนักลงทุนนะครับท่านใดนะที่ติดตามรายการของเรานะครับแล้วก็ชื่นชอบนะครับยังไงก็ฝากรบกวนช่วยกัน กดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่พลาดนะครับในส่วนของรายการดีๆของช่องเราที่ออกมากันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้นะครับพี่อ๋องนะครับแล้วก็ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในรายการ Bull or Bear next week ได้ในสัปดาห์ถัดไปเวลาเดิมตามนี้เลยนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่อ๋องครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ